สบายดีพ่อแม่พี่น้องชื่อในลาวและยุตตังประเทศแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทังฝั่งไทยเบิร์สุคุสุกนนะเมฟซี FC, หลายคนเนาะทางสโปปลาส่งกันอ่าเรื่องนี้มาให้เนาะที่มีท่านที่อันท่าน,านแสงอรุณสุริยาเนาะ เราได้เว้าอยู่ในกล่องประสมวันที่18ที่ผ่านมานครหลวงเวียงจันทร์ยังมีครอบครัวที่ทุกข์ยากนะเพียงแต่เพียงแต่เพียงแต่แ9้ครอบครัวเท่านั้นนะที่เหลือหลุดพ้นออกจากความทุกข์ยากแล้วนะอันนี้ครอบครัวที่ยังทุกข์ยากก็คือมี899ครอบครัวเท่านั้นนะที่เหลือเขาหลุดพ้นออกจากครอบครัวทุกข์ยากแล้วนะ อันนี้ในท่านแสงอารมณลระเ่้ออยู่ในกล่องาสมคือยังให้พวน้าไปเบื้องก่อนนะยังให้พวน้าลงไปหาปลาะสซูลก่อนโมแมนีอันมีเตะออกมาเบ้าบนรายงานดอกไม้นะเอาแต่ตัวเลขมาใส่นะลองเอาไม้ไปเจาะปากปลาสซูเบิง้งมาเขาทุกบอนะเขามียูมีกินนโบนะถ้าคุณไม่ยูไม่กินเป็นอย่างเขาจึง่อยุประเทศตัวเองนะบอกว่าจะเป็นคนกลางคนวัยรุ่นนี่นะ มีภัยซ้ำที่จะยู่ในประเทศตัวเองคนที่บริเฮียนนะ่ะซึ่งคนที่เฮียนหันยู่ในประเทศเดี๋ยวนี้หันมันบ่หอดสซาวบเ,เซนซ้ำนะที่เหลือเขาออกพุ่นแตกพุ่นๆเกาหลีญี่ปุ่นนะ่ะไอ้ส่วนคนที่เหลือนะ่ะคือออกแก,กทุกง,ง่ายเข้าเป็นทุกง่ายนะ่ะไอจีเป็ดลอยปลายน่าจะเป็นครอบครัวที่ลูกเจ้าหลานนายนะลูกคนมีเงินนะ่ะอันที่มียู่มีกินน่ะ โซนหันยังทุกหน้าคือเก้านะทุกหนากการใช้ชีวิตทุกหน้าที่ต้องหาเงินหาคำมาซื้อเข้ามา่าแรงค่าของสิบสูงนะเงินเดือนน้อยเงินเฟ้อเงินออนลงออนลงนะแต่ว่าค่าของมันแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นนะมันบ่มีอย่างบาลานซ์กันจัดอย่บทรายงานที่มีต่อกันอยู่ในกล่องประชุมหัน หลายๆเชื่อนะบางทีก็จะบอกว่าทางภาคใต้เนี่แหละลุดพน้นจาก,กความทุกข์ยากนะแม่นเขาลุดพน้นจาก,กความทุกข์ยากเขาเป็นทุกข์ง่ายแทนนะขอทานบึ้นบั่นเต็มจ้งเหนือหัวใต้แม่นหนังเจีเอาบทรายงานตงไหมมาตัวกันถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนแม่นอยู่ว่าอ่าเวลาพวกแก้วเบ้าอย่างคนเสื้อนะพวกเ้าเขาเห็นภาพตัวจริงนะพวกแก้วจะบอกว่าโอ้่นะ เดี๋ยวนี้ครอบครัวประเทศเราหลายคนลุดพ้อนออกจากการด้วยพัฒนาอันนี้เรื่องได้ยินตั้งแต่น้อยจนง่ายกันยังทุกเมื่อนี่กันยังเว้าให้ฟังอยู่นะกันยังออกมาบทรายงานแบบนี้อยู่ยังมีประชุมยามใดก็จะมีบทบาทนี่เข้ามาอยู่นะประชุมส่วนหันลุดพ้อนออกจากความทุกข์ยากแล้วเนาะเขาไม่ยู่ไม่กินบ้านสภาพความเป็นจริงเอา้าคือว่าบ่มี ไปหมู่บ้านแถวทางนอกพัดว่าปเป็นเงียบนย่างกับปาา่าซ่านะมีแต่ผูเท่ากระเล็กน้อยนะหกเจ็ดปีสิบปีนะสิบปลายปีพุ่นนะยวนสามเลี่ยมนองคำพุ่นบ้านเรื่องผู้หญิงกนะอยูไทยพนะุ่นนะยูเขมรปลอยเปดพุ่นมาเรื่องผู้ชายกับพุ่นนะตอกแซดสามเลี่ยมนองคำนะหรือว่ายูกับยูฝังไทยไปเกาหลีไปญี่ปุ่นมาผู้กลางคนในเนึ่งกนะ พนไทยเกาหลีญี่ปุ่นคือกันส่วนนี้คนที่เห็นอยู่บ้านๆพ่อแม่เขาเท่าแก่าทั้งนั้นนะคือเขาบสามารถไปเฮตดอาซิอย่างอื่นได้อยู่ในตั้งประเทศฉะนั้นเลยอยางให้พ่อหน้าพ่อขาออกจากห้องการออกจากห้องแอร์แล้วลงไปเบิ่งก่อนนะสภาพคนเป็นจริงพวกเขาเป็นยุ่กินอะไรนะปราสโซนฐนะ่ะเป็นลุดพน้นนาแก่กันการด้อยพัฒนามียุ่งไปมาหาสู้กันสะดวกสบายแล้วบอ่นะ เบื้องเห็นสภาพประกาชนในว่าแต่ทางเขาบ้านกันยังว่าช่วงนี้มันหนา้าแดงชี้ฟุ้นง่ายอยู่นะว่าแต่ว่าหน้าฝนอุ้ยดำนาไสได้ผลน้นะกลางทางฮนนะถนนฮนภาพความเป็นจริงกับบทรายงานมันสร้างแตกตัางกันสะเหเลือเกิดนะอันที่พวกแก้วพยายามแบบบ่าเว้าอยู่ในสภาพ,พวกแก้วไม่ได้ตัวภัยได้นั่นคือพวกแก้วตัวพวกแก้วเองนะตัวคนอยู่ในกล่องประุมทั่นแหละ อันสภาพคนเป็นจริงทุกคนเขาฮู้กันเบิดนะเขาฮู้กันเบิร์ตประชาชนคนธรรมดาเนี่ยทุกง่ากกลายเป็นทุกง่ายนะเฮ็ดเบียกแทบตายนะเฮ็ดเบียยเมื่อยแท้เมื่อยวา่านะได้เงินเดือนน้อยพวกแก้วเอาแต่สสย่องยอสมเซยย่องยอสมเซยกันพ่ออย่างคนมีก็คือมีแต่คนรวยมีแต่ลูกเจ้าหลานนายพากันขายรับสมบัติกินพากันขายเพื่อนแผ่นดิน ที่มีอยู่ในสอปป,ปลาวกินนะบางคนบางคนในเอาที่ดินบ้านเฮือนของประชาชนไปขายคนที่ทุกข์ยากปากบบได้ไอโบดังเพราะพวกแก้วบ่ให้เขาไอโบให้เขาเบ้าถ้าเกิดพวกเขาเบ้าเขาหายตัวได้นะพวกแก้วใส่กมายแบบนี้อยู่บทรายงานถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนพวกแก้วอยากเว้าอย่างเขาก็เสื้อเสื้อพออย่างพวกพวกเขาบเห็นสมัยนี้คือ,อยังสมัยนี้ยุคอินเทอร์เน็ต บทรายงานพวกแก้วเบ้าออกมาคนเห็นทั่วโลกนะพวกแก้วปิดหูปิดตาไผปิดโตพวกพวกแก้วเองนะตัวไผตัวเอ่อกุ้งคนของพวกแก้วเองแต่กุ้งคนธรรมดาประชาชนธรรมดาเขาหุ้มเบิดดะตั้งแต่ว่าเขาเบ้าว่าได้อาย่ดังซื้อนะถ้าเกิดพวกแก้วอยากเบ้าอวยกันเองบทรายงานใส่กันรายงานดอกไม้ใส่กันนั่นคือสิ่งที่พวกแก้วตัวกันเองอยู่ในสภาสภาพความเป็นจริงประชาชนทุกก้อนเก้า ทุกพ่อบ่มีเบียกเห็ดทุกพ่อเห็ดเบี้ยงหนักได้เงินเดือนน้อยทุกพ่อค่าคองซีบที่สูงบ,บ่บลานกับเงินเดือนนะทุกพ่อคนที่มีอำนาจอยู่ในประเทศเราค่ะคล้ายๆบังคับพวกเขาสับนะที่ดินของปะสะส่าสัตนเอาไปให้นายทุนจากที่พวกเขาเห็ดให้เฮนนาเห็ดสวนมันต้นขายปพวกมันต้นได้เฮ็ดที่เดินของเขาสามารถปลูกแกงเฮ้นได้แต่พวกแก้วไปบังคับให้เขานะ เซ็นขายพวกเจ้าแล้วพวกเจ้าก็ให้เงินหันตอบแทนหันหน้อยบางคนก็บ่ได้เลยพวกเก้าวอ,อกไปเบื้องโลกภายนอกนะพวกแก้าลงไปเบื้องพวกเขาก่อนลงไปเบื้ะสะสองปัะชาชนก้อนใจเย็นๆบบต้องบนรายงานใส่กันดอกอยู่ในตัวเมืองเวียงจันทน์กะควรทุกยังลายนะอย่าสู้ออกมารายงานดอกไม้ใส่กับคนอื่นฟังคนอื่นได้ฟัง,ขงเขาก็หัวเละพวกเจ้าทุกเมื่อในภาษาลาวกหลายคนอาจจิฮุ พอได้เห็นพวกแก้วว่า,วาโอ้ประเทศเรามีครอบครัวที่รุดพ้นอาการด้วยพัฒนาตั้งซะนะสิพอสภาพคนเป็นจริงนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวประเทศเราเอาว้เนี้พอเข้าไปหอดเอาบปเป็นคือเจ้าเบ้านี่นะคนทุกยังลายไอ้หมู่รวยก็รวยในกุ้งก้อนคนมีสี่คนมีอ่าเส้นมีสายปลาปราะ,ะ,ะโสนมียู่ไม่กินเลยแท้หันเขาจะบบแร่งไหลเอาแกากประเทศตัวเองไปดิ้นรนประเทศอื่นเขาจะยู่ในประเทศตัวเองนะ หงห้ามหงเฮียนมีคนเฮียนยู่บ้านตัวเองนอนกินยู่บ้านตัวเองเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศตัวเองนะอันนั้นมันจึงเอิ้นว่าเขาดุดพ่นนอกจากการด้วยพัฒนานะเขาดุดพ่นนอกจากความทุกข์ยากเพราะว่าเขามีเวียกเฮ็ดอยู่ในประเทศตัวเองมีเงินเดือนกินเงินเดือนพอเก็บพอไส้นะบ้แม่นเฮ็ดเบียงมดเดือนมาอันบบฮันได้หายใจซ้ำ มาเครื่องเดือนพัระเบิดแล้วอันนั้นหันโบแมนรายงานตัวกันเล่นซื้ออันนั้นหันตัวกันไปตัวกันมานะจุดท้ายแล้วเขาก็ฮู้เบิราะพบายุคนี้มันเป็นยุคที่ทันสมัยอย่าลืมนะนะคําเบ้าของพวกแก้วหันที่เบ้าอยู่ในกล่องสภาอยู่ในกล่องประชุมหันมันอองมาสู่โลกภายนอกคือพวกแก้วหันพยายามที่จะตัวกันเองนะ บราได้ตัวปะสะสัสสาวะเลยพราะปัสะสนกับหูเบิร์แล้วทุกเมือเนี่ยนะพวกแก้วพยายามตัวกันเองสะนั่นและตื้นโพ่หน้าโพ่ขาโพ่หัวไปใส่ปะสะสัสสาก้อนก้อนจะออกมารายงาน